นี่อะไรอ่ะ ใครใช้ริบบิ้นผูกผมมัดปากแบบเนี้ยพี่เป็นโจรจริงปะเนี่ย
ชิบหาย แกไม่ควรจะตื่นตอนนี้นี่ นี่มันยาสลบช้างทำไมมันฟื้นเร็วจังวะ
หนูจะไปรู้ได้ไงอ่ะพี่กะปริมาณยาผิดเองหรือเปล่ามันน่าจะเป็นปัญหาของพี่นะคะหนูขอรหัส Wi-Fi ด้วยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ ฉันเก็บมือถือแกมาแล้วนี่
เหลือตั้ง2 เครื่องพี่จะขโมยมือถือหนูไปอีกก็ได้แต่พี่ทำไม่ได้หรอกแต่ไม่ต้องกลัวนะคะหนูไม่โทรหาตำรวจอยู่ตรงนี้สนุกกว่าตั้งเยอะ
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมแกไม่กลัวเลย ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องขอชีวิต
อ๋อพี่อยากให้หนูพูดพี่คะอย่าทำอะไรหนูเลยปล่อยหนูไปเถอะหนูอยากกลับบ้านพี่ดูละครมากไปเปล่าปล่อยหนูไปเถอะแม่หนูไม่จ่ายเงินพี่หรอกเผลอๆเขาดีใจที่หนูไม่กลับไปด้วยซ้ำแต่ไม่กลับก็ได้นะเรามาทำอะไรอะไรสนุกสนุกกัน กลับมาแล้วค่ะ
ไปไหนมาลูก
เดี๋ยวไปโดนลักพาตัวมา
ฮะ แล้วเจ้าลักพาตัวเขาโอเคไหมลูก
ดูรวมแขนขาอวัยวะ
พูดมาคืออะไรหนูไม่ได้ฆ่าเขาตายใช่ไหม
ยังครบ32อยู่แค่ร้องไห้หนักมาก